สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เรามาชม detail รอบคันกันดูครับ คันนี้จะออกแนวรถเดิมๆนะครับผมได้ชิวหน้าแต่งนะครับผม มีการหม้อน้ำมาให้แล้วนะครับผม ดอกยางหน้าผ้าเบรกหน้าเหลือๆกันเลยนะครับ มีกันล้มมาให้นะครับ แผงสวยๆกันเลยครับผม คันนี้ได้ท่อแต่งด้วยนะครับผม ดอกยางหลังผ้าเบรกหลังเหลือๆกันเลยนะครับผม อันนี้ได้ท้ายสั้นด้วยนะครับผม โซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะครับ ชม detail ฝั่งนี้ก่อนนะครับชุดสีเงาๆเลยครับผม ถังเงาๆเลยครับได้กันรอยถังคาร์บอนด้วยนะครับ สวยๆเลยครับ เบาะเดิมๆครับ คันนี้มีการสะบัดมาให้แล้วครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้วิ่งไปแล้วอะไรครับ อันนี้วิ่งไปประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม เรามาฟังเสียงท่อแต่งกันดีกว่าครับ เสียงท่อนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่ๆครับผม เจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ F คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากใครสนใจติดต่อเข้ามาที่ ร้าน Terbikeshop หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจ Terbikeshop ได้นะครับ และร้านเรามีช่อง YouTube กันแล้วนะครับ ชื่อช่องว่า Terbikeshop นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ